อยากให้ทุกครั้งที่ไปเที่ยวได้แต่รูปสวยๆกลับมา ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยแก้วก็จะพูดถึงการถ่ายรูปท่องเที่ยวด้วย Smartphone ครับ เล่าที่มาที่ไปของคลิปนี้ก่อนนะครับ ด้วยความที่แบบว่าแก้วเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพแค่แบบเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าเป็นช่างภาพนะครับ แก้วทำธุรกิจส่วนตัวด้วย ซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้แบบเดินทางไปในต่างจังหวัด หรือว่าบางครั้งก็ไปในต่างประเทศเนี่ย แต่ว่าเวลาไปทำงานนะครับ แก้วก็จะไม่ค่อยพกแบบกล้องตัวใหญ่ๆไปหรอก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันแบบไม่ค่อยคล่องตัวนะครับ เวลาเราไปคุยงานหรือไปติดต่อกับลูกค้าเนี่ยแก้วก็จะใช้มือถือนี่แหละในการถ่ายรูป แล้ววันนี้นะครับแก้วก็จะมาแชร์ 5 เทคนิคในการถ่ายรูปท่องเที่ยวด้วย Smartphone ที่ทุกคนทำได้ครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับสำหรับข้อแรกเนี่ยก็คือพยายามถ่ายรูปด้วย resolution ที่มันใหญ่ที่สุดครับ กล้องมือถือสมัยนี้ resolution standard ในการถ่ายรูปเนี่ยมักจะเกินแบบ 12 ล้านพิกเซลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปมานะครับมันอาจจะมีการแก้ compose ไม่ว่าจะเป็นการ crop ภาพ การปรับการเอียงซ้ายเอียงขวาเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้มันได้ composition ที่มันแบบสวยงามกว่าภาพต้นฉบับนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราถ่ายภาพด้วย resolution สูงๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบ 40 ล้านพิกเซล 48 ล้านพิกเซล หรือว่าบางรุ่นเนี่ยทำได้ถึงแบบ 64 108 เลยเนี่ย ถ้าภาพไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ภาพนี้ต้องเก็บ detail เยอะๆว่ะ ก็ให้เลือกใช้ resolution ที่มันแบบเยอะที่สุดไปเลยนะครับ เอาละครับมาถึงกันที่ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 นี่ก็คือเลือกใช้เลนส์ในกล้อง Smartphone ของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับมุมภาพแล้วก็ภาพที่เราอยากถ่ายนะครับ กล้อง Smartphone สมัยนี้มันมีกล้องแบบหลายตัวมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide Angle เป็นprimary camera นะครับ เป็นกล้องหลัก เป็น Telephoto เป็น Depth Lens หรือว่าจะเป็น Macro Lens เนี่ย แถมบางรุ่นเนี่ยกล้องหน้าเดี๋ยวนี้มี 2 ตัวแล้วด้วยนะครับ นั่นทำให้สถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้กล้องพวกนี้ในการถ่ายรูปเนี่ย มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น เช่นแบบว่าเวลาเราไปถ่ายแบบภาพวิวนะครับ เราก็ต้องการแบบเส้นขอบฟ้าที่ค่อนข้างตรงนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่เราใช้เลนส์ Ultra Wide Angle เนี่ย นอกจากความละเอียดของกล้องมันจะน้อยกว่ากล้องอื่นๆแล้วนะครับ มันยังมีแบบperspective ที่ค่อนข้างจะแบบว่าไม่เป็นเส้นตรงนะเวลาเราถ่ายเส้นขอบฟ้าเนี่ย ถ่าย landscape แก้วก็มักจะใช้เลนส์ที่เป็นแบบเลนส์หลักนะครับ หรือว่ากล้องหลักใน Smartphone เนี่ย เพราะว่าจะมี perspective ที่ค่อนข้างดี แล้วก็รายละเอียดภาพสูง สามารถลั่นชัตเตอร์ได้ค่อนข้างเร็วครับ แล้วอย่างพวกเลนส์ ultra wide angle แก้วจะเอาไปใช้ตอนไหนล่ะ แก้วก็จะใช้ตอนที่แบบเราต้องการจะถ่ายสถาปัตยกรรม หรือถ่ายแบบอาคารหรือ building อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้มันดูยิ่งใหญ่ให้มันดูแบบสูงนะครับ แก้วก็จะใช้วิธีการแบบเปิดเลนส์ ultra wide angle แล้วก็ ย่อตัวต่ำๆนะครับแล้วก็ถ่ายงัดขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยตึกนั้นหรือว่าอาคารนั้นเนี่ยมันก็จะดูแบบยิ่งใหญ่ดูสูงใหญ่มากเลยนะครับแน่นอนว่าพวกเลนส์ telephoto เนี่ยเรามักจะใช้กับการถ่ายแบบภาพ portrait อยู่แล้วถ่ายภาพคนถ่ายภาพที่ต้องการให้แบบมีมิติภาพในการแบบเบลอฉากหลังฉากหน้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลนส์ telephoto ที่เราเห็นเขาทำแบบซูม 40x 50x 60x หรือว่าบางรุ่นล่อไป 100x แล้วนะครับพวกนั้นเนี่ยก็ยังสามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆกรณีเหมือนกันมีครั้งหนึ่งนะครับแก้วไปหมู่บ้านเล็กๆที่หนึ่งในเยอรมันแล้วก็ขึ้นไปบนจุดชมวิวเพื่อที่จะดูปราสาทที่ชื่อว่านอยชวายสไตน์นะครับปรากฏว่าระยะของจุดชมวิวกับระยะของปราสาทเนี่ยมันค่อนข้างไกลมากเลยต่อให้เราแบบใช้ primary camera ในการถ่ายเนี่ยมันก็ยังเสียพื้นที่ด้านข้างออกไปค่อนข้างเยอะนะครับตอนนั้นนะครับแก้วใช้หัวเว่ย P20 Pro นะครับก็เลยกดซูม Optical 5x เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า crop รายละเอียดของตัวปราสาทเนี่ยมาอยู่ในเฟรมได้ค่อนข้างแบบเต็ม detail มากๆนะครับไม่เสียพื้นที่เซ็นเซอร์ด้านข้างที่เราต้องใช้แบบ crop ทิ้งไปหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันแบบอาจจะได้คุณภาพที่มันแบบไม่สุดนะถ้าเกิดเราเอามา crop เอานะครับหรือว่า macro lens เนี่ยก็เหมือนเราถ่ายแบบอะไรที่มันเล็กๆเช่นแบบว่าไปทุ่งดอกไม้ถ่ายเกสรดอกไม้ถ่ายแมลงถ่ายอะไรพวกนี้ครับก็จะใช้ macro lens นี่แหละในการถ่ายมาต่อกันที่ข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือเลือกเวลาและเลือกแสงที่จะใช้ในการถ่ายรูปครับ สมมุติเวลาเราเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็แบบมีคนไปด้วยเนาะเราอยากจะถ่ายแบบภาพ portrait ซึ่งถ้าเกิดเราไปถ่ายภาพ portrait เวลาแบบเที่ยงหรือว่าบ่ายสองเนี่ยก็แน่นอนครับเงาตกหน้าเต็มๆแบบว่าหน้าดำคล้ำขอบตาออกแน่นอนนะครับเราก็ควรจะเลือกแสงที่มันแบบมีความนุ่มนวลนิดนึงเช่นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะครับอาจจะแบบสัก8โมงหรือว่าแบบหลัง4โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยก็จะถ่าย portrait ได้ค่อนข้างสวยแล้วหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายภาพ landscape นะครับแก้วก็แนะนำว่าให้ถ่ายช่วงที่เป็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยภาพมันก็จะดูแบบ lively มากกว่าแบบว่าไปถ่ายแบบเวลาที่แสงมันแข็งๆนะมันก็จะทำให้ภาพมันดูแบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่อะครับหรือบางครั้งนะครับเราอยากถ่ายภาพแบบสถาปัตยกรรมถ่ายภาพตึกอะไรเงี้ยให้มันแบบมี contrast ของเงาเนี่ยค่อนข้างแบบเข้มแล้วก็แรงๆเลยเนี่ยแก้วมักจะเลือกเวลาที่ดวงอาทิตย์ทำมุมของแสงเนี่ย45 องศานะครับอาจจะเป็นแบบช่วง 11 โมงในช่วงเช้าหรือว่าเป็นสักบ่าย2ครึ่งหรือว่าบ่าย3โมงเนี่ยในช่วงบ่ายนะครับทำให้แบบแสงมันจะเป็นเฉียงๆแบบเนี้ยเวลามันตกกระทบลงมานะครับมันก็จะดูสวยงามกว่าแสงในช่วงเวลาอื่นๆนะมากันถึงข้อที่4นะครับข้อนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการแบบกดปุ่มถ่ายรูปกดชัตเตอร์ถ่ายรูปอะไรเลยนะแต่เป็นเรื่องของการหามุมสวยที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักครับวิธีการของแก้วก็คือแก้วจะถามคนพื้นที่ครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราดูสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเที่ยวนะครับ หรือว่าดูรีวิวท่องเที่ยวก่อนที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย เรามักจะเห็นช็อตที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ landmark shot iconic shot ของสถานที่ต่างๆ เป็นแบบคนวิ่งไปตรงอนุสาวรีย์มีนกพิราบบินอะไรเงี้ยเห็นเยอะมากนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดว่าที่นี่เนี่ยมันน่าจะมีมุมอื่นๆที่สวยกว่านี้ หรือว่ามีมุมอื่นๆที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะ ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะหาข้อมูลหรือหาสถานที่พวกนี้ได้เนี่ยก็คือถามคนพื้นที่เนี่ยนะครับเราอาจจะไปหาไกด์ทัวร์ที่เป็นแบบ local ที่นั่น หรือว่าเป็นแบบtourist information center พวกนี้ก็ช่วยเราได้นะครับ หรือว่าง่ายที่สุดเลยนอนโรงแรมที่ไหนนะครับถามพนักงานที่นั่นหรือถามแบบ service staff ที่นั่นเนี่ยเขาแนะนำอะไรที่มันเป็นแบบ local มากๆให้เราได้แน่นอนครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ หรือว่าข้อที่ 5 เนี่ย ข้อที่ 5 ก็คือแก้วจะเลือก preset ของสีหรือว่าแต่งโทนของสีเนี่ยให้แต่ละทริปมีความแตกต่างกันครับ เพราะในการท่องเที่ยวแต่ละครั้งนะครับ แต่ละประเทศแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่เนี่ยมันมี mood and tone ของทั้งเรื่องสีแสงแล้วก็บรรยากาศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งทริปสมมุติเราทำแบบคอนเทนต์ยาวมากเลย 50 รูปเนี่ยมันจะมาใช้สีเดียวกันไปซะหมดเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกแบบว่าโทนสีที่มันแบบ deliver ความเป็นสถานที่นั้นๆเนี่ยออกมาได้แบบเยอะมากที่สุด แล้วก็ตรงมากที่สุดด้วยนะครับ แก้วพยายามจะไม่แบบแต่งสีจนมันแบบเลยความเป็นจริงไปเยอะนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเคยมีหลายครั้งนะครับที่เจอกับตัวเองว่าเวลาเราไปเที่ยวตามคนอื่นปุ๊บเราหวังว่าเราจะเจออย่างนี้เลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับ มันแบบแห้งๆจืดๆ เราก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อเขาแต่งรูป retouch รูปเพิ่มนะครับ ซึ่งข้อนี้จริงๆแก้วไม่ได้แบบดราม่าหรือว่ารู้สึกว่าเขาทำผิดนะ แต่แค่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมีคนเป็นแบบเราเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงนะครับเอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ trick การถ่ายรูปท่องเที่ยวด้วย Smartphone ที่แก้วมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามี trick แบบไหนอีกที่อยากให้แก้วทำเนี่ย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer TV แล้วก็ Fanpage Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ